วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคะ วิธีปฏิบัติที่ดีนะคะ กิจกรรมสะท้อนคิดนะคะ ผลการปฏิบัติงานนะคะ จากการไปฝึกสอนสถานศึกษาศาสตร์นะคะ วิธีที่ปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าดีนะคะ ก็คือการจัดการเรียนรู้ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าต้องใช้จริงแล้วก็ต้องใช้เยอะมากถามว่าได้เรียนไหมก็คือได้เรียนนะคะ แต่จากในวิดีโอนี้แล้วก็คือกว่าเด็กนักเรียนจะมานะคะกว่ามันจะโอ๊ยกว่ามันจะย่างก้าวกว่ามันจะได้เดินกว่ามันจะได้เรียนครึ่งชั่วโมงนะคะคือไม่ได้ส่งไม่ได้สอน แต่ละตัวก็คือร้ายมากพูดอยู่นั้นพูดตลอดเวลาถามว่าพูดอะไรก็คือไม่รู้คอนแทคเลนส์หนูเป็นอย่างนั้นค่ะคอนแทคเลนส์หนูเป็นอย่างนี้ค่ะครูครับเอาผมคิดไม่ออกทำยังไงดีมีทุกปัญหามาให้ครูปวดหัวนะคะสิ่งที่ท้าทายก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันเงียบให้มันหยุดแล้วก็มันเขียนนะคะในแต่ละวงแต่ละวันนะคะ วิธีการดำเนินการนะคะแล้วก็ขั้นตอนนะคะในการปฏิบัตินะคะก็คือตอนแรกนะคะก็จะมีเกมให้เขาเล่นก่อนทำให้เขามีสติมากที่สุดทำให้เขารู้สึกว่าเป็น แอล ดี น้อยที่สุดก็คือทำให้เขาหยุดเดินใดๆก็คือหันมาสนใจอีชันหันมาสนใจชนีที่อยู่หน้ากระดานนี่ค่ะนะคะจากนั้นนะคะก็จะทำการเปิดคลิปวิดีโอทำมีคลิปวิดีโอต่างๆนานาให้นักเรียนดูหนึ่งก็คือเพื่อดึงความสนใจของเขาแต่ถามว่าเขาเขาสนใจไหมไม่คือมีความแบบโอ้ยครูเปิดอะไรไม่อยากดูอะไรต่อไปเนื้อหาค่ะถามว่าถ้ายากเกินไปอ่ะไม่เรียนอีกอันนี้ก็หนักใจอีกก็คือเป็นชนีตัวเล็กที่งงมากว่าเนื้อหายากไปก็คือทำยังไงดีให้เขาสนใจเนื้อหายากไปไม่เรียนนะง่ายไปก็แบบไม่ทำถามว่าเอาสมุดมาไหมไม่ถามว่าได้จดบ้างไหมไม่เพราะว่าครูคนก่อนหน้านี้ก็คือไม่ให้จดแต่ดิฉันให้จดดิฉันจะรับบทนางมารร้ายก็คือคุณต้องจดเท่านั้น แล้วก็จากนั้นนะคะก็จะมีการสรุปสรุปเล็กๆน้อยๆเพื่อให้นักเรียนในพอแบบชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะแล้วก็คืออ่าพอหลังจากท้ายคาบนะคะก็จะมีการแบบประท้วงนะคะพอเหลือสิบนาทีครูหมดคาบแล้วครูหมดคาบแล้วดิฉันก็คือต้องรีบวิ่งไปดูนาฬิกานะคะเพราะว่ากลัวว่าจะหมดคาบจริงๆแต่ถามว่าหมดไหมไม่ค่ะมันโกหกนะคะดูจากในคลิปก็คืองงมากนะคือกว่าจะเขียนแต่ละตัวมันอ่านแล้วมันอ่านลายมือดิฉันไม่ออกคือลายมือดิฉันนี่สวยที่สุดในปฐพีนี้แล้วนะคะต่อมานะคะที่มาหรือแรงบันดาลใจนะคะคือจริงๆก็คือชอบความมั่นคงในการแบบอาชีพเป็นครูนะคะความมั่นคงของเขา มีสวัสดิการนะคะแล้วก็ได้พบปะผู้คนมากมายได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะผู้ปกครองนะคะมีปัญหามากมายเหมือนกันค่ะผู้ปกครองมีปัญหามากมายกว่าเด็กเหมือนกันนะคะก็คือเราก็ต้องแบบรับมือเขาไว้ได้นะคะเด็กก็จะมีปัญหาอีกแบบหนึ่งนะคะปัญหากระจุมกระจิมอ่ะต่อมานะคะผลกระทบที่เกิดนะคะผลที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากการนำวิธีที่ดีไปใช้ก็ปรากฏว่าเด็กนะคะก็จะมีการ ฟังเราขึ้นนิดนึงแต่ก็คือนิดนึงแต่ก็คือฟังอยู่อยู่ในขอบข่ายของการฟังถึงแม้จะแบบพูดกันสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือยังยังยังฟังอยู่นะคะโรงเรียนที่ฉันไปสอนนะคะอันนี้ลืมบอกนะคะลืมพูดเป็นนิดนึงก็คือเทศบาลหนึ่งเอ็งเสียงสามัคคีนะคะเป็นโรงเรียนน่ารักน่ารักนะคะตอนเที่ยงก็จะมาแล้วค่ะเสียบไปละหมาดนะคะด้านล่างนะคะก็จะเป็นอ่ามัสยิดส่วนด้านข้างก็จะเป็นวัดเป็นความแบบผสมผสานระหว่างสองศาสนาที่ลงตัวนะคะ